ามว่าครูซีหนูยังไม่ได้รู้หนูยังไม่ได้ล้านอ่ะหนูยังไม่ได้เป็นเศรษฐีหนูยังไม่ได้สำเร็จหนูยังไม่ได้รวยพลาดได้ไหมเราบอกว่าเราอยากจะมาแชร์เรื่องนิสัยเศรษฐีนิสัยคนรวยนิสัยความสำเร็จหรือว่าเทคนิคได้เงินล้านแบบเนี้ย เพื่อนๆเห็นไหมเวลาเขาพลาดอ่ะเขาพลาดไปเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องกลัว เพราะอะไรคะเพราะว่าเนื้อหาที่เราเอามาน่ะ บางคนถามว่าครูซีหนูยังไม่ได้รู้หนูยังไม่ได้ล้านอ่ะหนูยังไม่ได้เป็นเศรษฐีหนูยังไม่ได้สำเร็จหนูยังไม่ได้รวยพลาดได้ไหม พลาดได้ค่ะ คนที่เขาออกมาแล้วสำเร็จคนที่เขาได้อะค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาสำเร็จแล้วเขาถึงพาดหัวนะที่รัก อันเนี้ย ต้องบอกเอาจริงๆเลย ที่เขาสำเร็จได้เพราะเขาพาดหัวก่อนแต่คนที่ไม่ปลดล็อกอะค่ะเขาบอกว่าจะต้องได้ก่อนค่อยกล้าพาดหัวแต่อันเนี้ยมันสลับกัน เหมือนกันค่ะวันนี้เหมือนที่เราบอกว่าเราออกมาพูดหน้ากล้องก่อนเราค่อยจะสำเร็จเราค่อยจะรวยเราค่อยจะได้เงินแต่บางคนเขาบอกว่าสำเร็จก่อนหรือว่าทำได้ก่อนพูดคล่องก่อนค่อยออกมาอยู่หน้ากล้องซึ่งถ้ารอรอให้พูดก่อนอะพูดคล่องก่อนข้างนอกอะแล้วค่อยออกมาอยู่หน้ากล้องอะคุณก็ไม่มีทางที่จะไปเจอคำว่าสำเร็จเพื่อนๆอันเนี้ยเข้าใจตรงกันนะว่าอย่าไปกลัว ถ้าใครถามสมมุติวันนี้เอาสี่นิสัยเศรษฐีมาบอก ที่บ้านอาจจะฐานะโอ้โห ไม่ได้ว่าเข้าใกล้คำว่าเศรษฐีเลยแต่ทำไมลิอ่านเอาคำว่านิสัยเศรษฐีมาสอนคนอื่น เรียนมาไงคะที่รักขา ดูมาจากคนที่เขาเป็นเศรษฐีเออตำรับตำราก็มี จริง เรียนในมหาวิทยาลัยอะไรก็มี เอามาสอนคนก็เอามาสอนได้ค่ะที่รักแต่วันนี้ถ้าเราไม่กล้าพาดหัวนะรับรองเลยสมมุติอยากจะเป็นเศรษฐีก็ไม่ได้เป็นเพราะว่ารอให้เป็นก่อนค่อยกล้าพาด ขนาดนั้นนะคะไม่ได้ทำหรอกค่ะเพราะว่าอาจจะไปไม่ถึงคำว่าเศรษฐีก็ได้หลายคนติดล็อกในเรื่องของการพาดหัวนะคะกล้าไปเลยที่รักกล้าไปเลยเออถ้าไม่กล้าก็ไม่กล้าพาดก็ไม่กล้ารวยไงอ่ะ ในเนื้อหาก็ต้องเป็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ที่คนต้องการนะที่รัก